สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ หลังจากมื้อคืน เข้าบ้านนะครับ 2 ทุ่ม <laughs> ไปตักงาน มื้อวานได้ 70 เที่ยวนะครับ รถใหญ่นะครับ 70 นะครับ ใหญ่ 200 ไปตักเลยครับ 70 เที่ยว ได้เงิน 7,000 นะครับ มันก็สิได้ 77 เที่ยวแล้วครับ แต่ว่าเราหักค่านายหน้าออกเนาะ ก็ 7,000 นะครับ กินข้าวเลี้ยงรถดำนะครับหมด 300 ก็สิเหลือ 6,700 เนาะครับ 6,700 ซึ่งเราคันแม่นไปเฮ็ดงานอีหลีก็จักครึ่งมื้อแล้วครับ 6,700 เนาะ เราก็ตีง่ายๆเนาะ เพราะว่า มื้อวานนี้ ได้ 6,700 น้ำมันตีไปซะจัก 3,000 3,500 ไป เหลือ 3,200 ครับ น้ำมันตีไปโลด 3,500 ครับ แมคโคร 2,000 รถลาก 1,500 เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอา รถแมคโครลง สูตรใหม่ครับ สูตรรอบก่อนนี่ผมย่างบิดออกเนาะ รอบนี้ผมสิย่างเคลียร์ออกให้เบิ่งครับ เคลียร์รถ เทรลเลอร์ออกนะครับ ผู้เดียวนะครับ คือพื้นที่เห็นบ่ครับ ปล่อยเบรกแล้วก็รถก็บ่ไหลบ่หยังเนาะครับ คืออันนี้มันก็ใช้สูตรเคลียร์ออกได้นะครับ เอาขึ้นเอาลงผู้เดียวเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับ ฝนก็สิตก เดี๋ยวรถเทรลเลอร์ผมสิเว้านะครับ เรื่องปูไม้กับปูยางนะครับ ปูยางนี่ พี่น้องก็คิดเบิ่งนะครับ โลเบสเขาเป็นหยังเขาคือบ่ปูยางครับ อยากรู้บ่ นะครับ โลเบสเขาเป็นหยังเขาคือปูไม้ เขาคือบ่ปูยางนะครับ ก็คือฝนตกแล้วมันมื่นนะครับ คือยางกับน้ำนี่มันอันนี้เนาะครับ ถ้าเกิดปูยาง จั่งรถอ้ายผมนี่ครับ หลายๆเจ้านะครับ บ่แม่นหลายๆเจ้าดอก รถอ้ายผมนี่ครับ ปูยาง คือมันต้องใส่น็อต น็อตจับยางเนาะครับ น็อตขาดครับ เจ้าคิดเบิ่งว่าน็อตเบอร์ 17 น็อตเกลียวปล่อยเบอร์ 17 นี่ครับ สามตัวนี่ครับ มันรองรับรถแมคโคร 20 ตันนะครับ ซึ่งมันลื่นมันหยังนี่ครับ ตกนะครับ รถแมคโครตกลงทางฝั่งทางเก๋งนะครับ น็อตจับปูผ้ายางนะครับ ขาดนะครับ ซึ่งผ้ายางนี่มันก็ต้องปูอยู่เทิงเหล็กนะครับ เพราะว่าเขาสิปูเหล็กหมดเสมอนะครับ เดี๋ยวผมสิลงไป เดี๋ยวเอารถแมคโครลงกัน เดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟัง ไม้นี่เขาฝังไปอยู่ในเหล็กนะครับ แต่ว่ายางนี่เขาปูอยู่เทิงเหล็กนะครับ ปูแผ่นเหล็กแล้วเขาก็สิอันนี้เนาะครับ ปูแผ่นเหล็ก คือเขาสิปูเหล็กนี่ครับ เหล็ก 3 มิล เหล็ก 4 มิลนี่ครับ ปูแผ่นพื้นนะครับ แล้วเขาก็จะมาวางยางแปะ แล้วก็จับน็อตเนาะครับ ซึ่งน็อตขาดนะครับ น็อตถืกกับดินนะครับ เป็นขี้สนิมขาดนะครับ รถแมคโครร่วงนะครับ อันนี้ก็ฟังไว้นะครับ บ่แม่นว่า มันก็สิมีข้อดีคือหนึ่ง มันบ่ได้เปลี่ยนไม้ครับ แม่นครับ คือมันก็มีข้อดีกับข้อเสียเนาะ อันนี้ผมมาเว้าข้อเสียสู่ฟัง ส่วนมากผมสิเว้าแต่ข้อเสียนะครับ ผมบ่ค่อยดอกเว้าดอกข้อดี ผู้ใดก็ฮู้ครับข้อดี ผมต้องเว้าแต่ข้อเสียครับ <laughs> กะคันปูไม้ คือไม้เนี่ยมัน เขาสิให้ ถ้าเกิดไม้แตกมันสิลงไปค้ำเหล็กทางข้างนะครับ เหล็กเอ็นนะฮะ เหล็กที่เป็นเอ็นมันน่ะ เหล็กราวข้างนะครับ มันแตกมันก็ยังเหลือเหล็กนะครับ รถอ้ายผมตก ก็ย้อนน็อตนี่แหละครับ ขาด น็อตยึดปูผ้ายางเนี่ยครับ ซึ่งมันอมขี้ตมขี้ดินเนาะ ขาดนะครับ ร่วง อันนี้เว้าเรื่องเทรลเลอร์นะครับ เอา เว้าหลาย เดี๋ยวสิเอารถลงให้เบิ่งนะครับ ลงผู้เดียวสูตรเคลียร์นะครับ แต่ว่าคันเคลียร์ดินลมเคลียร์บ่ไปเด้ครับ ต้องเบิ่งดินพร้อมเด้ครับ